ที่พี่ลงคลิปเมื่อเช้าไปก็มีน้องๆหลายๆคนถามว่าพี่มันลงแรงจริง ๆ หรือเปล่าทำไมมันไม่มีปุ่ม พี่สร้างห้องหรือเปล่า พี่มันอัดคลิปแบบนี้ยังไง พี่จะมาบอกนะครับ จริง ๆ แล้วมันเป็นการบันทึกย้อนหลังในเกมครับของแต่ละตาที่เราเล่นนะครับผมสามารถตั้งค่าได้ง่ายๆนะครับเดี๋ยวทำตามพี่โน่เลย อันดับแรกนะครับผมเราจะต้องตั้งค่ากันก่อนไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราครับเป็นโปรไฟล์เกมของเรา จากนั้นมองลงมาครับจะมีตรงการบันทึกครับผมให้น้องๆกดเข้าไป มองมาที่ปุ่มด้านล่างครับมันจะปิดอยู่ให้น้องๆกดเปิดครับผมสลับไปเป็นเปิด หลังจากนั้นนะครับสำคัญมากเมื่อจบเกมแล้วนะครับผมให้น้องๆนะครับสังเกตมุมด้านล่างครับมันจะมีนะครับบันทึกวิดีโอให้น้องๆกดด้วยนะครับถ้าไม่กดไม่ได้ จากนั้นกลับมาหน้าเดิมครับวิดีโอที่เราบันทึกจะมีอยู่หน้านี้ และสามารถกดดูย้อนหลังได้แบบนี้เลย